สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูฝรั่งนะคะ ที่สวน อุปกรณ์นี้เอามาทำอะไร เดี๋ยวตามมาค่ะ อันนี้ฝรั่งที่สวนก็จะมีอันนี้พันธุ์ทับทิมแดงนะคะ ส่วนนี้เฟิร์นหงมี่กำลังติดดอกออกผล แต่ที่สำคัญ วันนี้จะพามาตัด ตัวนี้จะเป็นฝรั่งไส้แดงพันธุ์ ซิกัวปาร่านะคะ หรือเขาเรียกกันว่าแตงโม ก็จะมีเนี่ยค่ะ ตอนกิ่งไว้ ตอนกิ่งไว้หลายกิ่งเลย ค่ะเดี๋ยวเราตามมาดูตรงนี้นะคะ อันนี้ผลผลิตจาก พันธุ์แตงโม อันนี้น่าจะได้แล้วสองลูก อันนี้สายพันธุ์แตงโม อันนี้ อันนี้อาจจะเป็นเชื้อรานิดนึงปล่อยแก่เกินนะคะ เดี๋ยวเราจะ ผ่าให้ดูเนื้อข้างใน อุปกรณ์ที่เอามาคือจะพาเพื่อนๆมาผ่าดูเนื้อ ว่าไส้แดงจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราล้างนิดนึง อันนี้เราเฉาะคาต้นเลยนะคะ ดูว่าเขาแดงไหม ชึบ นี่เพื่อนๆแดงหรือเปล่าลุ้นกัน ชึบนี่ค่ะ อย่างนี้สุกประมาณเขาแก่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะเก็บประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอร่อยอะค่ะ ถามว่าพันธุ์ แตงโมไส้เยอะหรือเปล่าเม็ดเยอะไหมอะไรอย่างนี้จริงๆขึ้นอยู่กับการเลี้ยงนะคะถ้าเกิดเลี้ยงแบบ ขาดน้ำเมล็ดเขาจะเยอะแต่เกิดไม่ขาดน้ำเม็ดเขาจะน้อยอย่างนี้ค่ะ มีสองลูกเดี๋ยวลูกนี้ตัดเลย ได้แล้ว อันนี้ก็ได้แล้วเหมือนกันดูจากไหนดูจากสีผิวค่ะ ผิวเขาจะเหลืองๆถ้าเพื่อนๆยังไม่ชำนาญเก็บไปแล้วลองไปชิม แล้วก็จำลักษณะของสีผิวเขาไว้นะคะ ครั้งหน้าตัดมันก็จะเป็นแบบเดิมค่ะ อันนี้พันธุ์แตงโมนะคะแนะนำสำหรับผู้ปลูกฝรั่งไส้แดงมือใหม่แนะนำสายพันธุ์แตงโมติดลูกง่ายเลี้ยงดูง่าย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะ ยังไงเดี๋ยวลองชิม อันนี้เม็ดเขานิดเดียวนะคะ มันไม่ใช่สายพันธุ์ไร้เมล็ดนะคะ เม็ดเขาก็จะเยอะกว่าพวกหงเปาซือ แต่รสชาติ เชื่อว่า อร่อยเหมือนกัน อันนี้สดๆจากสวนเลยนะคะ จากต้นเลย อืม หวานกรอบค่ะ เยี่ยมค่ะ ปิดเลยพี่
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง kung freesize ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ